สองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจิมมี่นะครับ รู้จักกันในชื่อจิมมี่จิมอยนะครับผม
ครับผม แล้วก็ผมนะครับ โอมกริดโอมมอย <laughs> คือ เราจะเล่นมุกนี้ไป
ไปอีกใช่ใช่แล้วเพิ่งรู้จักว่าควรพูดแบบนี้วันนี้ด้วย
ทุกอันนี้เลยหรือเปล่า เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ได้เลยครับ เป็นครั้งแรกก็ โอมกริดเฉยๆก็ได้นะครับผม
โอมอยก็ได้นะครับ
<laughs> อุ้ยเข้าอยู่นะเข้าอยู่นะ
มันอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าอยู่นิดนึง
เหรอ
เป็นพี่จิมกับน้องโอมก็ได้นะ
เออได้ได้ครับพี่จิมน้องโอมครับได้ได้ได้ โอเค ครับ อ่า ให้พี่จิมก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกของพี่จิมด้วยนะครับ
ได้เลยครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกของผมในการดูละครเวทีเลยนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมเคยดูมารอบนึง แล้วก็มันเป็นละครในคณะเฉยๆอะไรเงี้ยครับแต่วันที่เราไปดูเราดันหลับเพราะวันนั้นเราไม่ได้นอนมาแล้วแอร์มันเย็นเหลือเกิน
อ่า อ้าว อ้าว
แต่ไม่ใช่กับวันนี้
อ๋ออันนี้ไม่หลับเลยใช่ไหม
วันนี้ไม่หลับวันนี้ดูแล้วแบบตื่นเต้นแล้วก็ มันเป็นหนังมันเป็นแบบว่าละครเวทีแบบ horror นิดนึงใช่ไหมไม่นิดอ่ะจริงๆเป็น horror
ไม่ได้ horror เลยนะครับผม
แต่ผมขำตลอดทั้งเวทีในการดูนี้เลยอ่ะ
ดูคนข่าวเลยนะเพราะว่าอะไรมันนอกจากความ horror เนี่ยมันยังมีความ comedy สอดแทรกอยู่ในตัวเล็กไม่เล็กน้อยละ
ใช่ ไม่เล็กน้อย
ยิ่งใหญ่เลยนะครับผม
ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ที่ยังไงมาควบคู่กับ อะไรที่เป็น horror ของไทยอ่ะจะต้องมีความ
อืม
comedy อยู่แล้วในประเทศไทยครับ
แน่นอนนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนไทยเป็นคนตลกนะครับผม
เป็นคนตลกใช่ครับแล้วก็พี่ตั้มจัดการให้ทุกมุกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโดนเส้นแล้วก็ทุกอย่าง make sense คุณเป็นคนที่ตลกแบบ ตลกจริงๆอ่ะไม่รู้ตลกธรรมชาติไหมแต่คือพูดได้คำเดียวว่าตลกมากๆอ่ะ
ได้
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
อันนี้ด้วยกันสองคนครับผมแต่ว่าผมเคยดูที่รัชดาลัยเธียเตอร์ดีมาประมาณหนึ่งแล้วครับผมแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ดูแบบอะไรที่มันเป็นแบบผีๆแบบนี้ซึ่งก็ได้แบบเปิดโลกใหม่กับโอเหมือนกันแบบ
อืม
special effect ต่างๆแบบเพิ่มความหลอนแบบอยู่ดีๆศพหายไปแล้วแบบศพกลับมาเลยโอ้ยมันแบบ
อืม เออเออเออ
มันว้าวอ่ะแบบ
พวก production อะไรใดๆเขาดีมากเลยใช่
เออใช่ครับอืม โอ้ยถ้าจากชื่อเรื่องเลยผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีอะไรที่มันตลกนิดแม้แต่น้อยเลยนะครับผมเพราะว่าแค่ชื่อเรื่องมันก็น่ากลัวแล้วทุกคนแบบเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีใช่ไหมแบบ
อืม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  ครับ
คือมัน <laughs> ยังไงมันก็ผีแน่นอนอยู่แล้วแหละเออแบบคือเราก็เตรียมตัวกลัวมาตั้งแต่บ้านอยู่แล้วว่า
เออ แต่ว่า
แต่ว่านั่งขำทั้งเรื่องเลยนะครับ
นั่งขำกันทั้งเรื่องจริง
แบบเรียกเออคือมุกมันโดนเส้นมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะพี่จิมนะครับผมแบบคือผมนั่งข้างพี่จิมใช่ไหมแบบเก้าอี้อย่างเงี้ย
ๆใช่ใช่ใช่
เก้าอี้สั่นอะเพราะว่า
ผมขำจนเก้าอี้สั่นอ่ะเออใช่ใช่
โดนเส้นพี่จิมมาก เออ เออ
อะไรนะครับ อ๋อ ผมว่าเป็นเรื่องเป็นมุกที่พี่ตั้มเขาเล่นเองตบเอง พูดคนเดียว เล่นเองตบเองจังหวะเขาแบบ เหมือนภูมิใจในมุกตัวเองอะไรเงี้ยครับใช่เขาจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ทุกคนน่าจะถ้าเกิดว่าได้ดูอ่ะจะนึกออกว่ามันคือช็อตไหน
<laughs> เรามันยิ่ง เรามันยิ่งทำให้ตลกอะครับแบบ
เออใช่เขาตลกมาก
ตลกธรรมชาติมากๆ
แต่ว่าที่ผมคาดหวังมาก่อนมาจากบ้านอ่ะ
<laughs> อืม
เรื่องเนี้ย คือผม ไม่นึกว่าผมนึกว่าจะมานั่งดูแล้วมันจืดๆอ่ะ มันเป็นคำว่าจืดๆที่แบบว่าเออเราก็เหมือนนั่งดูละครดูซีรีส์ดูหนังทั่วไปที่แบบว่าเราเคยมาดูรอบสื่อรอบอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราจะรู้สึกว่าเออนี่คือหนังเรื่องหนึ่งที่เออดีนะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นรอบเนี้ยที่แบบทุกคนที่นั่งดูอยู่ด้วยกันอ่ะมันแบบพอถึงเวลาขำก็ขำด้วยกันทั้งฮอลล์พอถึงเวลาตบมือก็ตบมือด้วยกันทั้งฮอลล์อะไรเงี้ยครับมันเหมือนทำให้เราแบบได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์นี้
อืม เออ แต่ เออ เออ อ่าใช่ใช่นะครับผมแล้วแบบมันมีการแบบส่องไฟมาทางคนดูด้วยอะไรอย่างนี้
อืม ใช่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 
ใช่แบบบางทีก็ตกใจเหมือนกันบางทีก็แบบอุ้ยแสบตา <laughs> แบบเราจะหลับตาดีไหมนะอะไรอย่างงี้
ตกใจ เออเออ ใช่ใช่จะมีแบบหลาย element ที่ถ้าคุณไม่ได้ดูละครเวทีอ่ะ มันจะไม่เจอ
ใช่
ต้องมาดูละครเวทีถึงจะเจอ
เช่นกลิ่นนะกลิ่น
กลิ่นกลิ่นกลิ่น
นี่ เรียกได้ว่าถ้าดูอัดเทปแบบดู live stream อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันเข้าไม่ถึง
เขาเรียกว่าแห้ง
มันแห้งใช่มันต้องแบบเราต้องอยู่ตรงนั้นนะวินาทีนั้นเราต้องอยู่กับโชว์ด้วยแล้วแบบ
อืม
เราจะรู้สึกว่าเออเราได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
นั่นคือจุดแข็งของละครเวทีเนาะ
ใช่นะครับผมแล้วเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยอืม ครับ อะไรนะครับ ผม เอาจริงๆผมไม่ค่อยกลัวขนาดนั้นแต่ว่าพี่จิม
ผมเป็นคนที่ ไม่ชอบเลยครับ เอาจริงๆเราอ่ะเราอาจจะเรียกได้ว่าเราเป็นคนที่ไม่กลัวผีเพราะว่าเราอ่ะไม่เอาพวก หนังผีเรื่องผีอ่ะ เราจะพยายามไม่ดูมัน มันเลยทำให้เราไม่มีจินตนาการ
<laughs> อ๋อคือเราไม่รู้ว่ามันน่ากลัวยังไงด้วยซ้
ใช่ ใช่เพราะว่าเราเคยแล้วเรารู้สึกว่าเราหลอนกับเรื่องนั้นอะไปเป็นปีๆเลยอะ
ำอ่า
เออมันมีเรื่องหนึ่งตอนเด็กๆคือเรื่องอะไรนะโปรแกรมหน้าเวียนาคาตอะไรเงี้ย มันทำให้ผมเป็นคนที่กลัวผีเลยนะเพราะเรื่องนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็คือแบบแทบไม่ดูหนังผีเลย
ใช่จะหลังจากนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้จะไม่ดูหนังผี
เออเราก็ลืมไปแล้วว่ากลัวผีมันเป็นยังไง
เนี่ยเพิ่งจำได้วันนี้แหละครับ
<laughs> โอ้นะครับเรียกได้ว่าทำถึงนะครับผมในเรื่องของแบบ
ทำหนึ่งทำหนึ่ง
ความน่ากลัวนะครับ
โอ้ไม่กลัวจริงเหรอผีอะ
อ่าไม่รู้อ่ะคือคนเป็นคนที่ชอบดูหนังผีไงแล้ว อะไรนะครับ
ทำไมถึงชอบดูหนังผีอะ
ก็ ชอบชอบนะแบบหนังผีหนัง thriller อะไรเงี้ยแบบเรื่องอะไรที่มันทำให้แบบเราใจอะไรเงี้ยแบบแล้วรู้สึกว่าในวินาทีที่เรากลัว เราแบบ เรารู้สึก มีความสุขด้วยโรคจิตหรือเปล่า <laughs> ทำไมฟังดูโรคจิตจังเลยไม่นะครับแบบเออมันสนุกอะแบบเรื่องมันได้สูบฉีดอะเออ
ผมว่ามันอธิบายอะไรได้หลายๆอย่างโดยเฉพาะว่าทำไมคุณถึงเหมาะกับบทเพทาย
ข้ามฟ้าเหรอ
ใช่ผมพูดแค่นี้แล้วกัน
อ่า รามินเบไทย ครับผม ยังไงซิคุณรามิน กระหม่อม
คุณพูดภาษาเอมารีชัดนะเนี่ย
กระหม่อมให้ฝ่าบาทพูดก่อนเพคะ เป็นเกียรติ
เราจะบอกแบบนี้ว่า
<laughs>
เราว่ามันไม่ใช่แค่ โอกาสปกติแล้วแหละที่เธอมาเป็นเพทายอะเราว่ามันเป็นเพราะความชอบของเธอเองด้วยทำให้เธอเป็นเพทาย
ผมลิขิตเหรอผมลิขิตเหรอ
ใช่ผมลิขิต
โอ้ยอะไร
ผมลิขิตบันดาลชักพา เคยฟังไหมเนี่ย
เคยฟัง
เคยฟังใช่ไหม
กำลังนึกเนื้อเพลงอยู่นะครับ
เออเต้นแล้ว
กำลังนึกเนื้อเพลงอยู่ว่าร้องอะไรต่อ
โอเคโอเค ไม่ต้องร้องต่อก็ได้แต่ว่าอยากพูดอะไรไหม
โอเคไม่เป็นไรเลยครับ ก็อยากพูดว่า พี่อยากถามอะไรไหมครับ <laughs> เรื่องข้ามฟ้า เอาเป็นยังไงใช่ไหมก็บรรยากาศในกองสนุกมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้โอมมากเลยกับการถ่ายทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็ เรียกได้ว่า คุ้มกับการตั้งตารอสำหรับแฟนๆมากๆครับคือมีแฟนหลายคนที่รอกันมาเป็นปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มีแฟนหลายคนเลยเหรอ
แฟนๆครับแฟนๆแฟนคลับครับผม
อ๋อแฟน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 หมายถึงอะไร อ๋อแฟนคลับ ครับผม
แฟนยังไม่มี
ฮะ ผมฟังไม่ถนัดฟังไม่ชัด
ยังไม่มีแฟนเลยก็
ไม่มีเหมือนกันอุ้ยช่างพอดีเหลือเกิน
อ้าวแต่ว่าอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับเอาพูดถึงเรื่องข้ามฟ้าต่อไหม
อยากมีแฟนน่ะ อยากมีแฟนน่ะ อยากมีแฟน ไม่รู้ ไม่รู้แต่ว่าอยากมีแฟน
ถ้าเอาไหลมาแบบนี้กระซิบข้างหูเลยก็ได้
<laughs> โอเคไปข้ามฟ้าต่อดีกว่านะครับก็
ครับผมเฮ้ยมีอันนึงที่ผมว่าเป็นบรรยากาศในกองที่คุณน่าจะชอบก็คือว่าเป็นครั้งแรกที่โอมบอกว่า โอมชอบในการทำงาน ในการได้อยู่ในกองถ่าย
จริงเหรอ
ใช่
แสดงว่าถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าแต่ก่อนมาโอไม่เคยชอบอยู่ในกองถ่ายเลยเหรอ
เออเออ โอมบอกว่ามันเป็นกองถ่ายที่ happy มากเป็น vibe ที่มีความสุขมากในการทำงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
อ๋อ
คือเราปกติเราอยู่ในกองนี้อยู่แล้วเราอยู่กับดูมันดิมาตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ๋อใช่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 เพราะว่ารู้สึกว่ากองดูมันดีนะครับแล้วก็กองข้ามฟ้าเนี่ยสนุกมากแล้วก็แบบทุกคนแบบ มีความ friendly กับโอมากเลยแบบคุยได้ทุกเรื่องเลยแบบทุกคนนะไม่ว่าจะแบบร่วมกับทีมองค์ทีม art ต่างๆเออคือแบบ นักแสดงคนอื่นคือเขาพร้อมคุยกับเราหมดเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อะไรนะครับ จิมมี่ก็คุยกับเราทุกเรื่องครับผม
ทุกเรื่องบ้างไม่ทุกเรื่องบ้าง
ยกเว้นเรื่อง
เรื่องเงิน
เงินละกันนะครับไม่รู้ว่าเรื่องอะไรดี
อย่ามาคุยกัน
<laughs> เราอย่ามาคุยกันดีกว่านะครับเรื่องเงิน
เดี๋ยวอยู่ไม่ยาวครับ
<laughs> ก็คุยได้ทุกเรื่องนะครับสำหรับพี่จิมมี่พี่จิมมี่เป็นเหมือน safe zone ของผมอยู่แล้วอุ้ยทำไมมันหวานจังเลยไม่เอาไม่พูดแล้ว
เออ
อ่าไม่แล้วก็มีอะไรก็เราก็คุยกันอยู่แล้วนะครับผมใช่ไหม
สุดท้ายแล้วหวานไม่หวานอะมันไม่ได้อยู่ที่เรา
แต่อยู่ที่
อยู่ที่น้ำตาล
ถูกนะครับผมน้ำตาลแต่ว่าหวานเกินไปก็จะไม่ดีนะครับผม
เป็นเบาหวานนะครับทุกคนระวัง
คนไทยไปเรื่อยมากเลยนะครับยก
เริ่มเป็นน้ำปิงได้แล้วนะ
โดยเฉพาะจิมมี่จิมมออ้าว
เมื่อกี้เริ่มแบบเริ่มสู้กับน้ำปิงได้แล้วนะเมื่อกี้โอม
อุ้ย แกอย่าไปพูดแกอย่าพูดอย่าไปพาดพิงเขาเดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์
เอาจริงเหรอเขาขนาดนั้นแล้วเหรอน้องน้ำปิงเนี่ย
ใช่ เขาขนาดนั้นเลยนะครับผมเขา
เหรอ
DM มาหาผมเลยว่า จะมาใช้โอ้เราเล่นนะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าใส่ร้ายกันไม่เอา
เรื่องจริงแน่นอน
ไม่จริงไม่จริงเนี่ย
เรื่องจริงแน่นอน
โอมกับน้ำปิงเรารักกันดีนะครับผมไม่มีใครหยิกหลังกันแน่นอนนะครับผม
โอ้โห
ไม่มีใครหยิกหลังกันแน่นอนนะครับโอมกับน้ำปิงรักกันดีเคยมีคนกู่ข่าวว่าโอมกับน้ำปิงตีกันอยากจะขอใช้พื้นที่สื่อตรงนี้มาแนะนำเลยว่ามาประกาศเลยว่า
ตีกันจริงครับ
ตีกันจริงนะครับ
แต่ว่าตีกันแบบน่ารักน่ารักแล้วกันจิมมี่ก็เคยมีอยู่รอบนึงจิมมี่กับพี่เก่งยืนมองเงี้ย
อ่า
แล้วโอมกับน้ำปิงก็หยุมกันไปหยุมกันมา
อ๋อเหรอโอ้จำไม่ได้เลยนะเนี่ย
เออ โอ้โห ตลอด
<laughs> ก็นั่นแหละครับอาจจะเป็นด้วยความสนิทสนม
ใช่ใช่ใช่
กันนะครับผมรู้จักน้ำปิงมาแล้วกี่ปีอ่ะ
18 ปีเมื่อกี้คุณตอบจ้ำนู้น18 ปี
18 ปีนะครับผมคลอดออกมาด้วยกันเลยแล้วกันเลยครับ
ครับ ล้อเล่นหน่อยไหมมีคำว่าล้อเล่นนะครับ
เราเล่นก็ได้นะครับเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ล้อเล่นนะครับโอเค เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเขารู้จักกันมานานจริงครับของโอมกับน้ำปิงเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกันพอเข้ามาถึงอ่ะเขาก็เหมือนแบบเจอกันแล้วเฮ้ยทำไมไปสนิทกันเมื่อไหร่วะอะไรเงี้ยแต่คือเขาบอกว่าเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกันมาอะไรเงี้ยกี่ปี2-3
ได้นะครับผม
ปี4-5 ปี
5 ปีครับผม 5ปี
5 ปีเลยใช่ไหม
เรียนคณะเดียวกันนะครับผม
ใช่ครับ
ยังเห็นกันอยู่หลัดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้เขาก็ ไปเป็นดาวค้างฟ้าแล้วนะครับพี่น้ำปิง
ตีกันจริงแหละเพราะใช้คำว่าเห็นกันอยู่หลัดๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันดูเหมือนแบบ
ทำไมอ่ะ
เห็นกันอยู่หลัดๆอ่ะมันใช้กับคนที่แบบว่าเสียชีวิตอะไรเงี้ยเออ
<laughs> ไม่รู้
คนไทยใช้คำนี้
ไม่รู้
โอเคไหมโอเคไหมเออใช่ใช่ใช่
จริงเหรอโอเคโอเคได้ครับ noted นะครับ noted ว่า เห็นน้ำปิงอยู่หลัดๆ
ไม่เอาเราจะไม่ใช้คำนี้นะครับผมได้ครับ
<laughs> ไม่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 นะครับผมรักกันดีนะครับรักกันดี จริงๆ จริงๆ
เป็นอย่างนี้แหละครับหมายถึงว่าจะหยุมกันไปหยุมกันมาอย่างนี้แหละครับบอกว่ารักก็คือรัก
<laughs> จริงๆนะครับผม
แต่มือข้างหลังก็คือ จิกหลังกันอยู่ สนุกดีสนุกดีน่ารักดี
<laughs> มาโอ้ยแล้วนี่เราต้องไปถ่ายซีรีส์ด้วยกันอีกอ่ะ ครับ
มาครับซีรีส์
ครับ
ของผมของพวกเรา ของพวกเราเลยผมว่าจริงๆแล้วว่ายังเหลือถ่ายอยู่เพราะว่า on air จริงๆคือเมษายนนะครับวันที่เท่าไหร่ยังไม่รู้ จำได้พี่ซีบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันวันที่เท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเดือนเมษายนนะครับผม
ใช่ครับ
เมษายนนี้แน่นอนนะครับ
แน่นอนแต่ว่าไม่รู้วันที่เท่าไหร่
ได้เลยครับผมก็
นะครับแต่ว่ายังไงก็เร่งถ่ายกันอยู่
ใช่เพราะว่าเอาจริงๆก็อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วอ่ะเพราะว่าเดือนนี้ก็มีนานแล้วนะ
ครับ จริง เหลือเวลาอีกประมาณเดือนถึง2 เดือนนะครับผม
เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วทันปะเนี่ย
โอ้เพราะว่าเอาจริงๆนะผมว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ถ่ายช้า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมงานของเรานะครับทีมงานของเราเนี่ยให้ความใส่ใจกับรายละเอียดมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะแบบสถานที่ชุดอะไรต่างๆบทแล้วก็ต้องเคลียร์คิวอะไรต่างๆด้วยซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับผมแต่เรียกได้ว่าสมกับการรอคอยแน่นอนนะครับผม
ครับ ครับ ใช่ครับ อืม
อันนี้แบบคือเข้าใจหัวอกแฟนๆมากๆเลยที่แบบรอมา 2-3 ปีแล้ว
ใช่
ใช่นะครับผมแล้วก็ จะได้ดูแล้วว่าแล้วก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนพวกเขามากๆเลยนะครับผม
ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับคำว่าของดีต้องรอหน่อยนะครับผม
ครับ Magic Lover ใช่ไหมโอ้ยแค่พูดก็คันปากแล้ว <laughs> ก็ ยังไงดีครับคุณจิมมี่
ครับก็ Magic Lover เนี่ยเอาจริงๆคือ เรายังไม่รู้เวลาแน่ชัดว่า ไทม์ไลน์ของจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหน
จะเปิดกล้องเมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจนะครับผม
ใช่แต่ ใช่ใช่เพราะว่าเรายังค่อยๆประณีตเรียกได้ว่าค่ายเรากำลังประณีตทำออกมาทีละเรื่องอยู่
ทำทีละอย่างดีกว่านะครับ
นะครับใช่แล้วการถ่ายทำเอาจริงๆมันไม่ได้ง่ายเลยในแต่ละเรื่องอ่ะเพราะว่าพี่ออฟเป็นคนที่คิดเรื่องอะไรอ่ะใหม่ใหม่ตลอดอ่ะมันจะไม่ค่อยซ้ำกับเรื่องเก่าหรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น process อาจจะนานนิดนึงนะครับเราก็แต่ที่ผมว่ามั่นใจได้เลยก็คือว่า
อ่า อืม ใช่ใช่ใช่นะครับ อืม
Magic Lover เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ ไม่เหมือนใครแล้วก็ได้รสชาติใหม่ๆจากซีรีส์วงการไทย
ไม่เหมือนเลย
แน่นอน
ไม่เหมือนแน่นอนนะครับผม ดู cast ก็กลัวแล้ว
อะไรนะ
<laughs> ดู cast ก็กลัวแล้วนะครับ
cast
cast
cast คือ
ตัวละคร หมายถึงว่าคนที่มาเล่นน่ะ
อ๋อนักแสดง
ใช่เออนักแสดงนะครับผม
อ๋อครับ
ครับผม พูดถึงตอนถ่าย pilot ใช่ไหมนะครับผมก็
โอมเลย
<laughs> ตอน pilot นะครับสำหรับใครที่คิดว่ากอง pilot เนี่ย จะวุ่นวายจะป่วนจะเสียงดังอะไรเงี้ย คุณคิดถูกแล้วนะครับผมก็ คือมันชื่อมันขึ้นอยู่แล้วอะเนาะสองหมวยอะเออคือใครๆก็รู้แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปสมทบนะครับเป็นหมวยที่สามก็สู้อะไรน้องเขาไม่ได้หรอก
อืมอืม
ในเรื่องของการพูดเนาะ แบบคือเขาก็ตัวตึงอยู่แล้วในเรื่องของแบบ การตบมุกโบบะอะไรต่างๆเงี้ยคือเราสู้เขาไม่ได้เราเป็นคนเงียบๆนะครับผม
อืม
ใช่ เอ
ก็เงียบนิดนึง
เงียบเงียบเราเป็นคนเงียบๆนะครับผม
เงียบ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  เอางี้ซีนที่ว่าซีนเหมือนเป็นการขี่ไม้กวาดเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออุ๊ยอันนั้นเป็น magic moment มากๆเลย นะครับ
Magic Lover
Magic Lover ด้วย <laughs> ก็สำหรับใครที่เห็นนะครับ โอมก้องแล้วก็น้ำปิงนะครับผมที่ขี่ไม้กวาดลอยๆกันอยู่3คนนั้นน่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือเราถ่ายทำกันทีละคนเลยนะครับผมเราต้องมีการ blocking แล้วก็ใช้เครนตัวเดียวกันเนี่ย ย้ายไปตรงนู้นตรงนั้นแล้วก็เอามาตัด overlay กันนะครับให้มันอยู่ในเฟรมเดียวกัน ซึ่ง ประมาณหนึ่งพอสมควรครับผมแบบ special effect อะไรเงี้ยแบบคือเราไม่เห็นในด้วยตาเนื้อใช่ไหมแต่ว่าแบบ เขาเอาไป post pro กันอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายเราเหมือนกันแล้วก็สนุกด้วยแบบคือเรื่องเวทมนต์อะไรเงี้ยแบบเราชอบแบบแม่มดต่างๆคุณไสยเราไม่มีคุณไสย
อืม
<laughs> ล้อเล่นนะครับผมมีแค่เวทมนต์นะครับผมเวทมนต์
เริ่มกลัวแล้ว ครับได้ครับได้ เอ้ยอย่างจิมมี่ได้เป็นนี่ด้วยจิมมี่ได้เป็นหมา
ได้แล้วก็จิมมี่ได้เป็นสมอยด้วยนะครับผม
ใช่
เป็นหมาขาว
จริงๆอาจจะไม่ใช่สมอย
แต่ว่าคล้ายๆนะครับผมคล้าย
ใช่คล้ายๆเหมือนทุกคนอาจจะคิดว่าผมเนี่ยต้องเป็นซามอยอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นซามอยนะในเรื่องนั้นผมเป็นหมาของใครก็ได้
ๆเป็นจิมมอย เป็นจิมมอยได้ไหม
เป็นอยู่แล้ว
เป็นจิมมอยของใคร ของน้องโอมได้หรือเปล่า เป็นจิมมอยของน้องโอมได้หรือเปล่าพูดถามแค่นี้ ถามพี่จิมครับถามพี่จิม อ่ะเดี๋ยวค่อยตอบก็ได้นะครับผม
แล้วฉันต้องอะไรนะ ยังไงดีนะ
<laughs> เขาช็อตไมค์ไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกันแล้วกัน
โอมฝากเลย
ได้นะครับผมก็สำหรับพวกเราสองคนนะครับจิมมี่โอมนะครับผมจิมมี่จิมมอยโอมกิตโอมมอย <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยกับซีรีส์ที่พวกเรากำลังจะออกมานะครับผมทั้งสองเรื่องเลยก็เรื่องแรกก็ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมจะออกมาเดือนเมษายนนี้แล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ Magic Lover นะครับทั้งสองเรื่องน่าติดตามแน่นอนนะครับผม
มากครับ ได้ ได้นะได้ตกลงก็ได้
ไม่เหลืออะไรจิมมี่พูดแล้วโทษที
ได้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 โอเค จริงๆแล้วยังไงก็
ครับ
มีสองเรื่องนี้แหละที่เป็นสองเรื่องหลักๆนะครับผมแล้วก็
ได้นะครับผม
ยังไงฝาก
ของพี่จิม
เขาเรียกว่าของผมจะมีอีกเรื่องหนึ่ง Zomvivor
ได้นะครับ
ใช่ของผมจะมีเรื่อง Zomvivor นะครับที่จริงๆน่าจะ on หลังจากข้ามฟ้า สักแป๊บหนึ่งมั้งครับ
เห็น
หรือยังไงไม่รู้แต่ว่าผมว่าประมาณนั้น
เขาบอกว่า Q4 นะ
Q4 คือ
quarter 4คือ ปลายปีใช่ไตรมาส 4 ใช่ใช่ไตรมาสครับไตรมาส
ไตรมาสสี่ ไตรมาสสี่ไตรมาสสี่ ครับ ก็ ปิดกล้องแล้วเรียบร้อยถ่ายเรียบร้อยแล้วครับหลักๆตอนนี้คือน่าจะเป็นเรื่อง post production ที่แบบว่า น่าจะต้องจริงๆต้องเกลี่ยสีต้องทำเอฟเฟกต์อีกเพียบเลยครับใช่เพื่อทำให้มันดูสมจริงมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ จริงๆผมเป็นคนตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากๆเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราใส่ สุดทุกอย่างที่เรามีณเวลานั้นที่เราจะทำได้แล้วครับก็จริงๆอยากดูตัวเองเหมือนกันผมรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ผมอะ มานั่งดูตัวเองอย่างจริงจังและวิเคราะห์ว่าการแสดงของเราเป็นอย่างไร ครับ
โอ้ย
ใช่ประมาณว่าองศาแขนบิดไปข้างนี้จริงๆแล้วน่าจะบิดแบบนี้ ขอบคุณมากครับจะได้ตลกนิดนึง
<laughs> คือเราก็จับผิดตัวเองเกิน <laughs> ไม่จิมมี่เก่งอยู่แล้วนะครับผมไม่คาดหวังไม่ได้ไม่คาดหวัง
ครับ
รู้อยู่แล้วว่าจิมมี่ทำได้แล้วก็เก่งนะ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ
เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ
ขึ้นชื่อว่า
ขึ้นชื่อว่าเรียกว่าอะไรดีเป็นการแสดงเนี่ยคืออย่างนี้เลย
ยังไง
อย่างนี้เลยนะครับ
ยังไง
อย่างนี้เลยนะ ครับอย่างนี้
Hello Asian
คืออะไรอ่ะ อ๋อ อย่างนี้เลยนะครับผมอย่างนี้เลย
<laughs> อย่างนี้เลยครับ
สุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆครูการแสดงก็ชมจิมมี่ทุกคนเลยนะครับว่าจิมมี่แบบการแสดงอะอย่างนี้เลย
ครับ อืม
ไม่อันนี้แบบผมเอาคำอวยจากคนอื่นมาพูดอีกทีนึงอันนี้ผมไม่ได้อวยเองนะอันนี้คือแบบ
แล้ว
acting coach เขาพูดกับปากเองเลยนะครับว่าจิมมี่แบบ เก่งแล้วก็ทำได้ดี
เขาพูดเขาไม่ดูตัวเองเลย
ดูแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วนะครับ
ไม่เราไม่ได้เก่งเท่าคุณหรอกนะคุณจิมมี่
บ่อยมากครับจริงๆให้กำลังใจกันแบบว่า จนโอมพูดว่า เฮ้ยพอแล้วให้กำลังใจกันพอแล้วเราจะมาแบบว่าบอกว่าคุณเก่งมากทุกซีนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับหลังๆนี้มาก็เลยเริ่มลดลงแล้วเผื่อว่าจะ
มันเคย
ใช้ในโอกาสพิเศษซะบ้างเพราะปกติเราจะมองเห็นเออเก่งนะเนี่ยเออโอมเก่งมากนะอย่างเงี้ยทุกซีนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ตลกมากนะครับผม
เออจนกลายเป็นว่าต้องบอกกันว่าเฮ้ย
ตลกมาก พักบ้าง
เดี๋ยว เผาๆบ้างคำชมอ่ะเออเผาๆบ้าง
เดี๋ยวมันจะไม่พิเศษนะครับเดี๋ยวมันจะไม่พิเศษบอกรักใครทุกวันมันก็จะไม่พิเศษใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ พิเศษครับ ครับขอบคุณมากคร
<laughs> ขอบคุณครับ
ับ สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า